รายงานการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียน โรงเรียนบ้านสาวิทยาสรรค์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขต 2 โรงเรียนบ้านสาวิทยาสรรค์ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1/2566 ขอรายงานการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียน โรงเรียนบ้านสาวิทยาสรรค์เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตราประจำโรงเรียนต้นจามจุรี3ต้น สีประจำโรงเรียนคือ ขาว แดง คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาชุมชน ปรัชญาของโรงเรียนการศึกษาคือชีวิต ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวน 244 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 18 คน ภายใต้การบริหารงานของ นายสราวุธ ประเสริฐสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสาวิทยาสรรค์ โรงเรียนบ้านสาวิทยาสรรค์ จากการประชุมวางแผนการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ได้มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา และมีคำสั่งมอบหมายงานประจำปีที่ชัดเจน มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนดังนี้ โดยโรงเรียนได้มุ่งเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญ โดยได้มีการตรวจสอบพื้นที่ในด้านของความปลอดภัยของอาคารสถานที่ ความปลอดภัยของครุภัณฑ์ มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ต้นไม้ สนามกีฬา และอุปกรณ์ ให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย ระบบไฟฟ้า ระบบความปลอดภัยต่างๆ การบริหารจัดการกิจกรรมอุปโภค บริโภค ได้จัดให้มีอาหารกลางวันที่ครบ 5 หมู่ และมีน้ำดื่มที่สะอาด อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคมีความสะอาดพร้อมใช้งานและเพียงพอ ด้านโครงการอาหารกลางวัน มีการสำรวจจำนวนนักเรียนที่ได้รับงบประมาณค่าอาหารกลางวัน มีการเตรียมแนวทางการจัดการอาหารกลางวันให้นักเรียนครบทุกคน การจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบ และจัดทำระบบการเงินบัญชี รับจ่ายอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณภาพทางโภชนาการและเพียงพอครบทุกคน ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหาร คณะครูได้มีการประชุมวางแผนปรึกษาหารือ กำหนดทิศทางการจัดการศึกษาและปรับปรุง เพื่อพัฒนาทิศทางในการจัดการศึกษา มีการทำข้อตกลงกับผู้ปกครอง ประชุมชี้แจงสร้างความตระหนักให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง โครงการระบบสถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center มีมาตรการการรักษาความปลอดภัยครูและนักเรียนที่รัดกุม ความพร้อมในการจัดจุดคัดกรองภายในโรงเรียน ความพร้อมของห้องเรียน การเตรียมความพร้อมของครู มีแนวทางส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาโครงการพาน้องกลับมาเรียน มีการแต่งตั้งคณะทำงานระดับสถานศึกษา ที่สร้างความเข้าใจแนวทางการดำเนินติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และดำเนินการตรวจสอบข้อมูลเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน และมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านสาวิทยาสรรค์ได้มีการนำนโยบาย P5Q Model มาขับเคลื่อนและปรับใช้ตามบริบทของสถานศึกษาในด้านต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่มีความปลอดภัยสำหรับเด็กทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ครูปฏิบัติต่อเด็กอย่างเหมาะสม ดูแลเด็กด้วยการเอาใจใส่ ปกป้องคุ้มครองเด็กนักเรียน เสมือนว่าเด็กนักเรียนนั้นเป็นบุตรหลานของตนเอง ผู้เรียนเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียม ได้รับโอกาสที่ดีในการเข้าถึงการศึกษา และต่อยอดความรู้ทักษะที่จำเป็นในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การส่งเสริมพัฒนาการป้องกันและการแก้ไขปัญหาให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิตและรอดพ้นจากสภาวะวิกฤตต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 การจัดทำแนวทางการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เน้นสมรรถนะทางสาขาวิชาชีพเพื่อพัฒนาทักษะแห่งอนาคต การเรียนจากการค้นคว้าเองของนักเรียน โดยครูช่วยแนะนำและช่วยออกแบบกิจกรรมที่ช่วยให้นักเรียนแต่ละคนสามารถประเมินความก้าวหน้าของการเรียนรู้ของตนเองได้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการสอนด้วยรูปแบบและกิจกรรมที่หลากหลาย และพัฒนานักเรียนตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการและความสามารถของผู้เรียน การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านสื่อและวิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายตามความสนใจของผู้เรียน โดยมีครูเป็นผู้สนับสนุนและอำนวยความสะดวก การบริหารและการจัดการ ทางโรงเรียนมีกระบวนการที่ใช้ปรับปรุงการทำงานขององค์กรอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาและเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ระบบประกันคุณภาพภายในได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีระบบบริหารและสารสนเทศ ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา การจัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอน เพื่อช่วยส่งเสริมให้กระบวนการเรียนการสอนดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยสร้างความสนใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาตลอดจนเสริมสร้างความมีวินัยให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขที่ได้มาโรงเรียน โรงเรียนบ้านสาวิทยาสรรค์ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองและพลโลกที่ดี จึงได้น้อมนำศาสตร์ของพระราชามาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมปลูกต้นไม้ และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถนำไปต่อยอดประกอบอาชีพ และดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ